สวัสดีครับ วันนี้ผมจะแนะนำแผนการตลาดและการเข้าร่วมธุรกิจกับบริษัท The Gem Innovation ให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับ ผมรักชัยสันติไพบูลย์นักธุรกิจระดับ Emerald กับบริษัท The Gem นะครับ วันนี้การร่วมธุรกิจกับบริษัท The Gem มี สาม แพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับ โดยแพ็กเกจเล็กสุดนะครับ นั่นก็คือแพ็กเกจ S หรือเราเรียกว่า Silver นะครับ ลงทุน สองพันหกร้อย บาท รับสินค้าจำนวน สอง กล่องนะครับ เป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพตอนนี้นะครับ มีมูลค่าถึง ห้าพันสองร้อย บาทนะครับ แพ็กเกจ G ลงทุน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท รับสินค้าจำนวน สิบสอง กล่อง รับสินค้ามูลค่าถึง สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท หรือเลือกแพ็กเกจใหญ่สุดนะครับ นั่นก็คือแพ็กเกจ Master Dealer นะครับ ลงทุน สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับ รับสินค้าจำนวน สามสิบหก กล่อง รับสินค้ามูลค่าถึง เก้าหมื่นสามพันหกร้อย บาท มี สาม แพ็กเกจ สาม ไซส์ สาม ขนาดให้คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็น S G หรือ เอ็ม ดี ก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัท The Gem ได้แล้วนะครับ เรามาดูแผนค่าตอบแทนหลังจากเราลงทุนธุรกิจกับบริษัท The Gem ด้วยกันครับ ข้อแรกที่สุดเลยนั่นก็คือค่าแนะนำ วันนี้ค่าแนะนำนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่ง S G หรือ เอ็ม ดี เราจะสามารถรับค่าแนะนำจากบริษัทได้ทุกตำแหน่งนะครับ วันนี้เราเป็นตำแหน่ง สองพันหกร้อย บาท หรือตำแหน่ง S นะครับ ที่เราลงทุนธุรกิจวันนี้นะครับ และผลิตภัณฑ์ สอง กล่องนั้น บิสเลอร์ส่งถึงบ้านนะครับ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์นะครับ และในขณะเดียวกันเมื่อเราเองนะครับ เห็นผลของผลิตภัณฑ์ และเราได้แนะนำเพื่อนนะครับ ในขนาดในไซส์เดียวกันก็คือ สองพันหกร้อย บาทนะครับ บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำให้เราทันทีเป็นวินาที หกร้อย บาทนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราตำแหน่ง S เราเกิดแนะนำตำแหน่ง G นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท เรารับค่าแนะนำทันที สองพัน บาทจากบริษัทเป็นค่าแนะนำ และถ้าหากเราแนะนำตำแหน่งใหญ่สุดนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม ดี นะครับ วันนี้ Master Dealer บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราถึง สามพันหกร้อย บาท วันนี้เราเป็น S นะครับ เราจะแนะนำกี่รหัสก็ได้นะครับ หรือวันนี้นะครับเราวางแผนอยากจะแนะนำ เอส จี เอ็ม ดี เราทำได้เลยนะครับ สามารถแนะนำได้ทุกวันไม่จำกัดนะครับในข้อนี้ แต่วันนี้นะครับหากเราลงทุนมาในตำแหน่ง G นะครับวันนี้เรานะครับลงทุนที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ได้รับผลิตภัณฑ์ สิบสอง กล่องนะครับส่งตรงถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสาม วัน ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับและเราได้เห็นผลของสินค้าและเรามีโอกาสนะครับแนะนำตำแหน่ง S นะครับเรารับทันทีนะครับหกร้อย บาทเป็นค่าแนะนำถ้าเราเป็น G ไปแนะนำ G ด้วยกันเรารับนะครับถึง สี่พัน บาทเป็นค่าแนะนำนะครับและถ้าวันนี้นะครับเราเป็น G ไปแนะนำ เอ็ม ดี เรารับค่าแนะนำถึง แปดพัน บาทนะครับวันนี้เราเป็น G เราวางแผนการแนะนำได้เลยครับว่าเราจะแนะนำ เอส จี หรือ เอ็ม ดี กี่รหัสก็ได้ในวันนี้นะครับก็รับไปเลยรหัสละตามที่บริษัทกำหนดให้นี้นะครับแล้วถ้าหากว่าวันนี้เราลงทุนมาที่ตำแหน่งใหญ่สุดนั่นก็คือแพ็กเกจ เอ็ม ดี นะครับเราลงทุนที่ สี่หมื่นหกพัน บาทรับผลิตภัณฑ์ สามสิบหก กล่องส่งตรงถึงบ้านดูแลตัวเองและครอบครัวนะครับจัดเต็มกันไปเลยนะครับวันนี้ผลิตภัณฑ์ความสวยความงามและสุขภาพนะครับเมื่อเราแนะนำ S นะครับ เอ็ม ดี ก็รับเหมือนกัน หกร้อย นะครับเมื่อเราแนะนำ G นะครับวันนี้เราเป็น เอ็ม ดี ก็รับเหมือนกันก็คือ สี่พัน บาทแต่ถ้าเราเป็น เอ็ม ดี แนะนำ เอ็ม ดี วันนี้บริษัทจ่ายค่าแนะนำให้เราสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทว้าวนะครับวันนี้เราแนะนำ สิบ เอ็ม ดี ก็รับกันเลย แสนสอง เห็นไหมครับวันนี้ค่าแนะนำได้มากขึ้นตามขนาดการลงทุนของเรานั่นเองนะครับรายได้ข้อที่สองนะครับเรียกว่าส่วนต่างค่าแนะนำข้อนี้จ่ายเฉพาะ เอ็ม ดี เท่านั้นนะครับมาดูด้วยกันนะครับสมมติว่าวันนี้เราเป็นนักธุรกิจระดับ เอ็ม ดี ซึ่งมีสิทธิ์รับส่วนต่างนะครับเกิดวันนี้เราได้เริ่มธุรกิจนะครับและแนะนำนักธุรกิจเข้ามาสู่ The Gem นะครับในรหัสเล็กสุดคือ สองพันหกร้อย บาทก็คือรหัส S แต่วันนี้นะครับเมื่อเราคีย์สมัครเสร็จปั๊บเราได้ทันทีหกร้อยบาทเป็นค่าแนะนำแต่ S นะครับได้มีโอกาสนะครับไปแนะนำเพื่อนต่อแล้วเพื่อนเกิดสนใจนะครับเพื่อนสมัครตำแหน่ง G นะครับ S แนะนำ G รับค่าแนะนำ สองพัน บาทจากบริษัทแต่ทุกครั้งที่ G เข้ามาบริษัทจ่ายสูงสุดถึง สี่พัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นจะมีส่วนต่างอีก สองพัน บาทวิ่งขึ้นหา เอ็ม ดี ผู้แนะนำ S เข้ามาเห็นไหมครับอ่าแล้วในขณะเดียวกัน S นะครับก็ตื่นเต้นและ S นะครับได้เริ่มต้นไปแนะนำ เอ็ม ดี S แนะนำ เอ็ม ดี รับ สามพันหกร้อย บาทแต่ทุกครั้งที่ เอ็ม ดี เข้ามาบริษัทจ่ายสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทดังนั้นส่วนต่างอีก แปดพันสี่ร้อย บาทจะวิ่งเข้าหา เอ็ม ดี ผู้แนะนำ S เข้ามาเห็นไหมครับวันนี้นะครับ เมื่อรวมแล้วนะครับ S ที่ไปแนะนำ G และ เอ็ม ดี นั้นรับไปทั้งหมด ห้าพันหกร้อย บาท จากการลงทุนเริ่มต้นเพียง สองพันหกร้อย บาท เห็นไหมครับ เราซึ่งเป็น เอ็ม ดี นะครับที่ไปแนะนำ S ได้รับส่วนต่างค่าแนะนำรวมทั้งค่าแนะนำ S เข้ามานะครับถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท รวมตรงนี้นะครับเราแนะนำ S มาเพียงรหัสเดียว ซึ่งเป็น S ที่ขยัน เราก็ได้รับรวมทั้งค่าส่วนต่างถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพราะฉะนั้น เอ็ม ดี นะครับจะสามารถแนะนำ S ไว้หลายๆ S ก็ช่วยทำให้เรามีโอกาสจะได้รับส่วนต่างค่าแนะนำมากขึ้น เห็นไหมครับ และถ้าเรา เอ็ม ดี แนะนำ G ก็จะมีส่วนต่างเช่นเดียวกัน นี่คือข้อที่สองนะครับ สิทธินี้เฉพาะ เอ็ม ดี เท่านั้น รายได้ข้อที่สาม ค่าคีย์ออนไลน์ โอ้ นะครับ วันนี้เราเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี มีสิทธิ์คีย์ ค่าคีย์ออนไลน์นั้นเฉพาะ เอ็ม ดี เท่านั้น Master Dealer จะได้รับสิทธิ์ในการคีย์สมัคร วันนี้นะครับ ถ้าเราเป็น เอ็ม ดี เราคีย์สมัครตำแหน่ง S เรารับค่าคีย์ แปดสิบ บาท ถ้าเราคีย์สมัครตำแหน่ง G เรารับค่าคีย์ ห้าร้อย บาท ถ้าเราคีย์สมัครตำแหน่ง เอ็ม ดี เรารับค่าคีย์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้นะครับ สมมุติว่านี่เราเป็น เอ็ม ดี เราเกิดแนะนำ S เข้ามา เราคีย์สมัคร S เรารับ แปดสิบ บาท S ไปแนะนำ G นะครับ S ไม่มีสิทธิ์คีย์จึงส่งให้เราคีย์ เรารับค่าคีย์เพิ่ม ห้าร้อย บาท S ไปแนะนำ เอ็ม ดี นะครับ และ S ไม่มีสิทธิ์คีย์จึงส่งให้เราคีย์นะครับ เรารับเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นค่าคีย์ เห็นไหมครับวันนี้ถ้าเราคีย์เพียงแค่ สาม รหัสเท่านั้นเอง เราก็มีรายได้เพิ่มมากถึง สองพันแปดสิบ บาท แล้วถ้าเราคีย์วันหนึ่งนะครับ มากกว่านั้นล่ะครับ นั่นคือรายได้ค่าคีย์สำหรับตำแหน่ง เอ็ม ดี ซึ่งมีสิทธิ์คีย์วันหนึ่งจะคีย์กี่รหัสก็ได้ที่มีการสมัครเข้ามานะครับนี่คือรายได้อีกข้อนะครับ ข้อที่สาม เห็นไหมครับ ต่อมานะครับ รายได้ข้อที่สี่ เรียกว่าค่าบริหารทีม หรือนักธุรกิจจะเรียกสั้นๆว่าค่าจับคู่นะครับ ข้อนี้ไม่ว่าจะเป็น S G หรือ เอ็ม ดี จะมีสิทธิ์รับค่าจับคู่ทุกตำแหน่งนะครับ วันนี้ถ้าเราสมัครมารหัสเล็กสุดนะครับ ตำแหน่ง S ถ้ามี S ซ้าย S ขวาเรียกว่าหนึ่งคู่นะครับ อ่า วันนี้ถ้าเราเป็นตำแหน่ง S นะครับ บริษัทจ่ายให้คู่ละ สามร้อย บาทนะครับ วันหนึ่งตำแหน่ง S มีสิทธิ์รับรายได้ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อวันนะครับ สูงสุดที่ตำแหน่ง S มีสิทธิ์รับได้ก็คือ ห้าพัน บาทต่อวันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามีคะแนนค่าจับคู่ หกพัน บาท นั่นหมายความว่าบริษัทตัดนะครับ จ่ายให้เราเพียง ห้าพัน บาทนะครับ ตามสิทธิ์ในแพ็กเกจของเรา ต่อมานะครับ ถ้าเราเป็นแพ็กเกจ G นะครับ ถ้าเป็น G บริษัทนับเป็น หก คู่นะครับ G ซ้าย G ขวาคือ หก คู่ หากเราเป็นนักธุรกิจระดับ G นะครับ วันนี้บริษัทจะจ่ายให้เราคู่ละ สามร้อย บาทนะครับ แต่วันหนึ่งจะรับเพิ่มขึ้นเป็นไม่เกินวันละ สี่หมื่น บาทต่อวันนะครับ แล้วถ้าเกิดมีค่าจับคู่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ นั่นหมายความว่าวันนั้นบริษัทนะครับจะสงวนสิทธิ์จ่ายให้เราตามแพ็กเกจนี้คือ สี่หมื่น บาทนะครับ นั่นคือบริษัทตัดไป หกหมื่น เลย ถูกต้องไหมครับอ่าแล้วต่อมานะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง เอ็ม ดี นะครับ เอ็ม ดี ซ้าย เอ็ม ดี ขวาจะนับเป็น สิบแปด คู่นะครับ ถ้าเรามีตำแหน่งธุรกิจเป็น เอ็ม ดี บริษัทจ่ายให้เราคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาท และจ่ายแบบไม่อั้นหรือ Infinity เลยนะครับ วันนี้เมื่อเราเป็น เอ็ม ดี นะครับ ต่อวันเนี่ยบริษัทจะจ่ายให้คู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สามสิบ จ่ายคู่ละ สามร้อยสี่สิบ และคู่ที่ สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ บริษัทจะจ่ายคู่ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวันนะครับ โดยจะจ่ายไม่อั้นและก็จ่ายทุกวันนะครับ คู่การนับคู่นั้นนับเป็นรายวันนะครับ นับเป็นรายวัน ต่อมานะครับ วันนี้สิ่งที่บริษัทจ่ายเลยก็คือว่าค่าบริหารทีมเนี่ยหลังเที่ยงคืนก็สามารถจ่ายนะครับ เพราะฉะนั้นรุ่งเช้าขึ้นมาสามารถที่จะทำการเบิกถอนรายได้นะครับ เรามาดูด้วยกันนะครับตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าเราเป็น เอ็ม ดี นักธุรกิจระดับ เอ็ม ดี นะครับ วันนี้เกิดเราแนะนำข้างซ้ายข้างขวา วันนี้แผนธุรกิจนะครับ ผังองค์กรของบริษัทเป็นรูปแบบไบนารีนั่นก็คือซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งนะครับ ที่ติดตัวของนักธุรกิจแต่ละรหัส เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะวางได้ข้างละคนแบบนี้นะครับ ถ้าเราแนะนำได้ S ซ้าย S ขวาแบบนี้ก็จะนับเป็นหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือนะครับคู่ละ สามร้อยสี่สิบ บาทในตำแหน่ง เอ็ม ดี ถ้าเราเป็นตำแหน่ง S หรือ G ก็จะคูณ สามร้อย นะครับ แต่วันนี้เมื่อเราเป็น เอ็ม ดี นะครับ เราก็จะคูณ สามร้อยสี่สิบ หมายความว่าเราจะได้รับ สามร้อยสี่สิบ บาทในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ แล้วถ้าวันถัดมานะครับ เกิดมีการคีย์สมัคร G ซ้าย G ขวา ภายใต้องค์กรของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะแนะนำหรือ ใครแนะนำนะครับ ในองค์กรเมื่อมีซ้ายขวาเกิดขึ้นนะครับ G คู่ G ก็นับเป็น หก คู่คูณด้วยตำแหน่งของเรา เอ็ม ดี คือ สามร้อยสี่สิบ บาท วันนี้นะครับก็จะได้ตังเข้ามาอีกแล้ว สองพันสี่สิบ บาท หลังเที่ยงคืนตื่นเช้ามาเราสามารถเบิกถอน สองพันสี่สิบ บาทได้ ในวันถัดมานะครับ เกิดมีซ้ายมาขวามาเป็น เอ็ม ดี ซ้าย เอ็ม ดี ขวา เอ็ม ดี นับเป็น สิบแปด คู่ ก็จะคูณด้วยตำแหน่ง ถ้า เอ็ม ดี ก็คือคูณ สามร้อยสี่สิบ S หรือ G ก็คูณ สามร้อย แต่เนื่องจากเราเป็น เอ็ม ดี ตรงนี้ เราจึงรับเพิ่มอีกนะครับ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทหลังเที่ยงคืนจากการจับคู่จ่าย ตรงนี้เองเราจะมีรายได้ในตอนเช้าของวันรุ่งขึ้น หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เบิกถอนได้เลยนะครับ ต่อมาดูด้วยกันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามาไม่เหมือนกันข้างหนึ่งนะครับมา เอ็ม ดี อีกข้างหนึ่งมา G นะ เอ่อ มา S นะครับ ตำแหน่งเล็กวันนี้นะครับ บริษัทจะจ่ายให้เราอย่างไรนะครับ ก็คือตัดคู่ที่น้อยกว่าจ่ายเป็นเงิน นั่นก็คือจ่ายให้เราหนึ่งคู่คือ สามร้อยสี่สิบ บาท เอ็ม ดี นับเป็น สิบแปด คู่ถูกตัดไปแล้วหนึ่ง ที่เหลือไม่ได้ลบทิ้งนะครับ แต่บริษัทนะครับ อีก สิบเจ็ด คู่นั้น นี่ครับ เก็บไว้คำนวณในวันถัดไป ว้าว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  เห็นไหมครับ วันนี้จึงมี weak strong และ weak นะครับ และ strong หรือข้างแข็งก็ไม่ตัดทิ้ง เก็บสะสมให้เราไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราทำอีกข้างหนึ่งนะครับ ดังนั้นจึงสามารถตัดจ่ายได้ตลอดเวลานะครับ เมื่อเรามีคะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ทำให้นักธุรกิจไม่สูญเสียคะแนนที่ทีมเกิดการแตกตัวเข้ามา ตรงนี้เป็นผลดีกับนักธุรกิจทุกคนนะครับ รายได้ของบริษัท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้บริษัทนะครับ แบ่งจ่ายให้เราเป็น สอง ช่องทาง ช่องทางแรกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทนะครับจ่ายเป็นเงินสด ตรงนี้เรา เบิกถอนได้ทันทีนะครับ เป็นเงินสด สามารถนำออกมาเป็นเงินที่เราจะใช้จ่ายได้เลยในบัญชีธนาคารของเรานะครับ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริษัทสงวนไว้ในรหัสของเรา เพื่อให้เรานะครับใช้ในการคลิกกินฟรี และทุกการคลิกนั้นนะครับ จะรักษายอด auto ship ให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนในการจัดส่งภายใน หนึ่งถึงสาม วันโดยระบบเคอรี่นะครับ และก็จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับใช้ในทริปท่องเที่ยวของเรากับบริษัทได้ด้วย ตรงนี้บริหารการเงินให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ แผนธุรกิจของบริษัท The Gem Innovation เพียงแต่วันนี้คุณตัดสินใจก็สามารถสร้างธุรกิจของคุณได้ทันที เราจะก้าวไปด้วยกันกับบริษัท The Gem คุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จกับบริษัทที่กำลังเติบโตและก้าวไปสู่อาเซียน และกำลังจะเติบโตไปในระดับโลก รวมทั้งธุรกิจ Network Marketing ซึ่งเป็นระบบออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในยุคสมัยนี้ ขอให้คุณประสบความสำเร็จและโชคดีเข้ามาร่วมกับเราสิครับ The Gem Innovation แนวคิดของคนรุ่นใหม่ในยุค สี่จุดศูนย์ สวัสดีครับ